จากกลุ่มยามาฮ่า
ครับผมมานวดเสร็จแล้วนะครับผมนวดไปสองชั่วโมงนะครับ นี่ครับแนะนำเลยครับ
ร้าน
ร้านนวด
น่าน
น่าน
ทัน
อะไรอ่ะน่านนันทบุรีนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพนะครับชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาท
นันทบุรี
นวดดีมากนวดดีมากเลยครับผมผ่อนคลาย ไปเดี๋ยวผมจะไปเดินถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินน่าน เดี๋ยวจะไปเดินถนนคนเดินน่านนะครับไปเดี๋ยวเจอกันที่เดี๋ยวเจอกันที่ถนนคนเดินน่านนะครับผม
을 걸어들어 부서진 시간 위에서 선명히 너는 떠올라. 길 잃은 맘속에 널 가둔 채 살아. 그만 그만.
บรรยากาศถนนคนเดินที่น่านนะครับนี่ครับตรงนี้วัดภูมินทร์นะครับที่เรามาเมื่อตอน ใช่เหรอ ที่เรามาเมื่อตอนเมื่อตอนบ่ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินจังหวัดน่านนะครับ อ่าตรงนี้ครับถนนคนเดินจังหวัดน่าน อ่าตรงนี้เป็นวัดภูมินทร์ที่เรามาตอนบ่ายนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีลานขันโตกกันนะครับ นี่ร้านนั่งกินอาหารขันโตกนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้พูดถึงคนเยอะนะครับเนี่ย เสา นักท่องเที่ยวเยอะ ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปนะครับขี้เกียจเดินละ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารเลยนะครับแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ ปาร์ตี้กันนิดหน่อยแล้วก็แยกเข้าโรงแรมห้องใครห้องมันแล้วครับผม ครับตรงนี้เรามา จอดแวะตรงสะพานแม่น้ำน่านนะครับ ตรงนี้เป็นแม่น้ำน่านนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าก็จะมืดๆหน่อยนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับเมืองน่าน สะพาน แม่น้ำน่าน ไปเดี๋ยวจะไป ร้านอาหาร วีล็อบแล้วครับ ไป เอาละครับ ก็ถึงกันแล้วนะครับร้าน ร้านอาหาร วีล็อบ ก็ เนี่ยครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆก็มาถึงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับค่อนข้างมืดนิดนึง เดี๋ยวผมให้ไปดูบรรยากาศในร้าน วีล็อบ นะครับก็เป็นร้านอาหารครับผม อ่ายามาฮ่าไรเดอร์ขับเชียงใหม่เขาพามาทานข้าวครับที่ ร้าน วีล็อบ จังหวัดน่านนะครับ เป็นร้านอาหารในตัวเมืองนะครับบรรยากาศข้างในร้านก็จะเป็นนี่แหละครับเป็นร้านอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่ม เดี๋ยวเอาเอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับไม่ไม่ไม่อยากเข้าไปข้างในมากเสียงมันดังมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วีลอฟจังหวัดน่านครับผม พรุ่งนี้เราจะไปถนนหมายเลขสามกันตอนเช้านะครับ ไปถนนหมายเลขสามกันตอนเช้าประมาณสักสิบโมงตื่นประมาณ ตื่นประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ อาบน้ำแต่งตัวทานอาหารเช้าอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็ ไป ถนนหมายเลขสามกันเมื่อตอนบ่ายเนี่ยผมเจอพวกพี่ๆที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันมานะครับ เขาบอกว่า เขาไปกันมาแล้วเนี่ยคนเยอะมากเลยถนนหมายเลขสามแล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วยไม่แน่ใจว่า คนจะเยอะหรือเปล่านักท่องเที่ยวจะเยอะหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมดูในเมืองเมื่อกี้นี่นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะพอพอสมควรพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะเยอะครับคนน่าจะเยอะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นดูพรุ่งนี้นะครับถนนหมายเลขสามเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ กินข้าวเสร็จแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก็เดี๋ยวเข้าโรงแรมพักโรงแรมกันละแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เราไปเจอกันที่ถนนหมายเลขสามนะครับ โอเคนะครับไปเจอกันครับ แล้วนะครับ ก็ตื่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวเช้ากันก่อนนะครับกินข้าวเช้าแล้วก็เดี๋ยวเก้าโมงเราจะออกไปถนนหมายเลขสามนะครับ ก็เพื่อนๆเขาก็เพิ่งทยอยกันมานะครับมีคนขนของลงมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาจะมากินข้าวกันเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับบรรยากาศ ที่ชั้นสองนะครับโต๊ะอาหาร กินข้าว ก็มีกับข้าว ปกติครับผมเป็นเบรคฟาสต์นะครับ เยอะแยะเลยครับมีสลัดมีอาหารพื้นเมือง ขนมปังก็มีนะครับเป็นเบรคฟาสต์ธรรมดาโรงแรมนี่แหละครับผม เดี๋ยว ขอกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปถนนหมายเลขสามกัน ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบนาที ฟ้าครึ้มนิดหน่อยแล้วก็มีเมฆเป็นบางส่วน กำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ รถ service พร้อม รถพี่ๆน้องๆพร้อม เป็นไงครับพร้อมพร้อมกันไหมครับผมทุกคน ทุกคนพร้อมกันไหมครับ
มากครับผม
ฮะได้ได้นอนกันไหมครับเมื่อคืน ได้ได้นอนน้อยนอนเยอะครับเมื่อคืน
นอนนอนครับพักผ่อนเพียงพอครับผม
นอนแต่นอนนะ
สดใส
<laughs> นอนแต่นอนนะครับผม โอเคครับ ไป เดี๋ยวตามไปเลยนะครับเราจะไปถนนหมายเลขสามกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับผม อ่าแล้วนะครับ ออกมาจาก น่านบูติกโรงแรมแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไป ถนนหมายเลขสามนะครับ น่านนี่เป็นเมืองน่าอยู่มากเลยนะครับแบบ ไม่ใช่ว่า เจริญเหมือนกันนะครับเนี่ยน่านอ่ะ เป็น เมืองเล็กๆนะครับแต่เจริญ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ เมื่อวานเมื่อเช้าผมเห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากเนี่ยครับอันนี้ก็ป้ายกรุงเทพ ลงลงโรงแรมก็ บรรยากาศดีครับเนี่ยครับโรงแรม ภูคาน่านฟ้าโอ้โหอันนี้ก็แบบได้บรรยากาศน่านเต็มๆเลยครับเนี่ย นี่ครับสะพานน่านที่เรามากันเมื่อคืนนะครับ มืดไปหน่อยตอนนี้เรามาช่วงกลางวันแล้วครับ นี่เลย สะพานน่าน บรรยากาศช่วงเช้าดีมากเลยครับ ไม่เย็นไปแล้วก็ไม่ร้อนไป เหมาะแก่การ ขี่รถมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว นี่ก็เป็น วิถีชีวิตของชุมชนคนเมืองน่านนะครับ ใช้ชีวิตอยู่กันแบบเรียบง่ายครับผม อ๋อมันบรรยากาศดีจริงๆนะครับ ผมมาน่านทีไรนี่ผมรู้สึกว่าเมืองน่านนี่เป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์นะครับ เนี่ยฮะชีวิตชนบท ใน เมืองน่าน โอ้ถนนทางไป หมายเลขสามนี่สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นเหมือนอุโมงค์ เหมือนอุโมงค์ถนนอุโมงค์ครับเนี่ย ต้นสักล้อมรอบเลย บ๊ายบาย ใกล้จะถึงแล้วครับ โค้งหมายเลขสาม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูวิวนะครับผม แบบเต็มเต็มอิ่มไปเลยนะครับ ดูวิวดูบรรยากาศแบบเต็มที่ไปเลย โอ้ คนเยอะมาก ทำไมเขาชอบมากันเนาะ <laughs> นั่นน่ะสิขนาดเรายังมาเลยนะครับ <laughs> คนอื่นเขาก็คนอื่นเขาก็ต้องคงอยากมาเหมือนเราอะครับ วาย ถึงแล้วครับ รถเยอะมากคนเยอะมาก เทียบกับสมัยตอนที่ผมมาเมื่อหลายปีก่อนนี่ รถไม่เยอะขนาดนี้คนไม่เยอะขนาดนี้นะครับเนี่ย คนเยอะมากครับน้องเจด หนาวไหมครับ หนาวไหมครับน้องเจด
หนาวจนต้องถอดเสื้อเลยครับขนลุกเลย
นี่นะครับถึงแล้วนะครับผมโอ้ยถนนหมายเลขสาม นี่ครับพวกเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับถนนหมายเลขสามนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ
เนี่ยปอยหลวงครับปอยหลวงเลขสามนะครับ
คือตอนที่ผมมาเนี่ยคนมันไม่เยอะเท่านี้นะเมื่อหลายปีก่อนอะแต่ตอนนี้นี่คือแบบเหมือนเป็นสถานที่ยอดฮิตของ ที่นี่ไปแล้วครับเขา ถ่ายลงถ่ายรูปกัน คนเยอะครับ อันนี้ไปบ่อเกลือใช่ไหมพี่
ครับผมใช่ครับ
ทางนี้ไปทางนี้ไปบ่อเกลือนะครับสวยมากครับผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็เนี่ยครับมีคน เยอะมากครับผม มากันเกือบเกือบชั่วโมงนะครับประมาณสี่สิบนาทีนะครับผมใช้เวลาเดินทาง สนุกไหมครับพี่
สนุกครับ
อันนี้ผู้ที่มาร่วมทริปกับเรานะครับ นี่ก็มี
แมนครับ
อันนี้พี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟมาจาก
ครับ
เชียงใหม่ไอ้เชียงใหม่วะพี่ก๊อฟมาจากกรุงเทพนะครับ
ครับผม
เป็นฝ่ายกิจกรรมของยามาฮ่านะครับมาจากกรุงเทพครับผม อันนี้ก็เป็นน้องๆทีมงานนะครับ สามสี่คน แล้วก็อันนี้
เจอเจอลูกค้าขอนแก่นเลย
มีขอนแก่นมาด้วยเหรอ ตรงนู้นก็โอ้คนเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศแบบเต็มๆอิ่มๆไปเลยนะครับ
สองสามสี่ครับหนึ่งสองสาม เรียกเขาครับ มาครับมาครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับผม ไปพร้อม
Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end with me tonight. I run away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 . Trying to find a place in this world.
We'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Even if it hurts me or I get scared, just
อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปร้านกาแฟกันนะครับ พี่ๆเขาไปกันก่อนละ เดี๋ยวเราตามไปที่เจอกันที่ร้านกาแฟนะครับ ไป ตามไปเลยครับ อ่ะ ถึงแล้วนะครับ ร้านกาแฟ อะไรอ่ะ กิ่ววิวม่วงสามร้อยหกสิบองศา เป็นร้านกาแฟ วิวพาโนรามานะครับสามร้อยหกสิบองศา นี่ฮะ กิ่ววิวม่วง สามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะ มาแล้วครับ เข้ามาข้างในกันแล้วครับ ลูกค้าของเราก็นั่งกันแล้วนะครับผม <laughs> บรรยากาศดีครับข้างในนี่ตรงนี้มีวิวด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นบาร์นะครับ เมนูก็เยอะแยะเลยครับผม ทะเลถังแตกไข่กระทะ หัวมันกุ้งคั่วพริกเกลือ กะเพราไข่เจียวหมูสับ ไข่ดาวไม่มีนะครับ สี่สาวห้าวและโหด แก๊งนี้เขาไม่เคยขี่ช้ากันนะครับ ไปก่อน ไปก่อนตลอด หัวแถวตลอดนะครับ แก๊งนี้ นี่นะครับ พามาดูวิวนะครับ
ให้เดาเลย
โอ้ วิวสวยมากครับ
นี่จะไม่มีเมฆนี่เห็นบ้านผมเลยนะครับ
ถ้าไม่มีเมฆนี่พี่ก๊อฟบอกว่าจะเห็นบ้านพี่ก๊อฟแล้วครับ นนทบุรีครับผม ที่นี่น่านครับ ถ้าไม่มีเมฆนี่ ถ้าไม่มีเมฆนี่มองทะลุลงไปนี่เห็นบ้านพี่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห พี่ก๊อฟพูดซะจินตนาการเห็นเห็นหลังคาบ้านสีอะไรครับเนี่ย
สีชมพูครับผม
สีชมพู โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารแล้วก็ทานกาแฟครับ แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสถานีต่อไปของเรา ลำปาง เราจะไปร้านอาหารที่ลำปางนะครับ ไปเจอกันร้านอาหารที่ลำปาง ไอติมอร่อยไหมครับพี่แจ็ค
อร่อยครับ
นะ
อ่า
ล้องกวางแล้วก็เลี้ยวขวา
กิ่วม่วงสามหกศูนย์เนี่ยชื่อร้านอ่ะ
ชื่อร้านกิ่วม่วงสามหกศูนย์
นี่
เดี๋ยวเราจะไป สถานีต่อไปของเรา ลำปางนะครับ ขากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดทริปกันที่ร้านกาแฟที่ลำปางนะครับ
เปียกฝนก่อนนะ
ฝนไม่น่าตกนะครับ อย่าพูดสิครับ
Tonight
โอเคนะครับ
I run away.
I run away. I run away. I run away. Trying to find a place in this world. We'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Even if it hurts me or I
เดี๋ยวเราจะไปปิดทริปกันที่ร้านอาหารที่ลำปางนะครับ ก็ทริปนี้สนุกมากเลยครับ ขอบคุณ Yamaha Rider Club เชียงใหม่ด้วยนะครับ ที่พาพวกเรามาเที่ยวน่านกัน เป็นเป็นเมืองที่ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นจังหวัดที่ผมชอบมากเลยครับ ถือว่าถือว่ามารอบนี้นี่คือแบบหลงรักเมืองน่านเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ ทั้งบรรยากาศทั้ง คือบรรยากาศมันดีแล้วมีความเป็นสไตล์ล้านนาแบบน่านๆนะครับผมบอกไม่ถูกเลยครับ สนุกครับสนุก โอเคปะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟตรงลำปางเลยนะครับ เดี๋ยวตอนขี่รถไปผมไม่ถ่ายคลิปแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเวลาถ่ายคลิป โอเคนะครับ เจอกันนะครับ อ่ะถึงปตทร้องกวางแล้วนะครับ ร้องกวางแพร่ใช่ไหมพี่ล่า
แพร่
เดี๋ยวพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับ แล้วก็กำลังจะถึงเอ่อจะกำลังจะเข้าลำปางนะครับ อีกร้อยกว่าโลกำลังจะเข้าลำปางแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารที่ลำปางตอนเย็นกินข้าวเย็นกัน แล้วก็ปิดทริปแยกย้ายกันกลับนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปหาพี่ๆข้างในกัน อะไรนะครับ
อยากขี่สักพันโล
โอ้โหอาจารย์ตั้มบอกว่าอยากขี่สักพันโลครับ
แถววัดอันน่ะ
ทางนี้เหรอครับเหนื่อยไหมครับผม
ครับ
ชิวๆนะ
ได้อีก
ได้อีก
แถววัดรอดไหลหิน
น้องเจดเหรอครับเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
พี่แจ็คเราหน้าเครียดๆเลยนะครับ
ไม่ได้เครียด
อ๋อ
กลับไปนอนหน้านี้สักคืนก็ได้นะ
อ๋อต้องคราวหน้านะครับคราวหน้าเรา อันนี้ อันนี้เรามานอน อันนี้เรามานอนคืนเดียวนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราต้องมานอนประมาณสองคืนนะครับทริปน่าน ไปเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะออกไปร้านอาหารแล้วนะครับ
In this world. We'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Even if it hurts me or I get scared, just come take this risk now. We'll be free.
อ่าเราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ ชื่อร้าน แซงว่า ลำปางนะครับ เป็นไงเฮีย ร้านแซงว่าลำปางครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะมาปิดทริปกันตรงนี้นะครับ กินข้าว รับประทานอาหารเย็นกันเสร็จก็ แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาตั้ง ตั้งเต็นท์ตั้งอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะตั้งธงก่อนนะครับ พี่ๆเขาจะตั้งธงกันนะครับ แล้วเราก็ไปกินข้าวกัน กินข้าวกันเสร็จก็แยกย้ายปิดทริปกลับบ้านใครบ้านมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวกันก่อนเนาะเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างใน
เราต้อง สร้างภาพเนี่ย
อ่ามาแล้วครับ ร้านอาหารแซงว่า เมนูหลากหลายครับผม ตามนี้เลยฮะ เมนูหลากหลาย ปิดทริปกันเสร็จก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมันแล้วครับผม ไม่ไม่รวมกันแล้วครับ เห็นหน้ากันมาสองวันเริ่มเบื่อกันแล้วครับ <laughs> สนุกไหมครับผมพี่ๆเพื่อนๆอ๋อสนุกมากนะครับทริปนี้เรา เจอฝนเป็นช่วงนะครับ ช่วงนี้เอ่อทริปนี้เรามากันสิบสิบสามคันสิบแปดคนสิบสามคัน โดยประมาณนะครับผม มาแล้วครับ เรากำลังจะกินข้าวกันนะครับ อันนี้แนะนำเมนูก่อนนะครับ อันนี้กุ้งกระเบื้องนะครับ
ไม่ใช่ ก้งข้างรั้ว
กุุ้งกระเบื้อง ฮะ
กุ้งข้างรั้ว
กุ้งกระเบื้องครับ ออกอากาศ
กุ้งกระเบื้องเรากินที่หน้า เมื่อคืน
ออกอากาศครับพี่ตั้ม
เอาเหรอ
อันนี้ออกอากาศครับ อันนี้กุ้งกระเบื้องนะครับ อันนี้ไก่
รั้ว
อันนี้ไก่ผัดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ อันนี้ อันนี้คล้ายๆพะแนงนะฮะ อันนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าอะไรนะ หมูคลุกฝุ่นครับผม
หมูคลุกฝุ่น
อันนี้ไม่ต้องบอกนะครับ ข้าวครับผม
ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะกินกันแล้วนะครับ พี่ๆทางนู้นเขาก็กินกันแล้วกินกันแล้วนะครับ หมูคลุกฝุ่นนี่น่าอร่อยนะครับเนี่ย
เป็นกับแกล้มชั้นดีเลย
เป็นแกมชั้นดีนะครับ
เอาให้เปิดเอาให้เปิดโต๊ะเปิดดิ
ไม่เปิดแล้วพอแล้ว โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต รับประทานอาหารกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาปิดคลิปกันนะ
อีกแล้วอ่ะ
ครับตอนนี้ตอนนี้เขามีกิจกรรมแจกเสื้อกันนะครับหมุนหมุนวงล้อแจกเสื้อครับ นี่ครับถ่ายรูป ผู้โชคดีสามคนนะครับก็จะได้เสื้อของยามาฮ่าไปนะครับผม อ่ะเมื่อกี้แจกของรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรา จะมาถ่ายรูปรวมกันแล้วก็ปิดทริปนี้นะครับผม เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะครับ อ่ะ คราวหน้าจะไปที่ไหนอะไรกันยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทริปนี้ทริปน่านสนุกมากเลยครับสองวันหนึ่งคืนทริปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับผม
I run away. I run away.
แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
I run away. I run away. Trying to find a place in this world.